เพิ่นบอกให้แนะนำปุ่มใน XDJ XZ นี่ ตัวนี้จะเป็น XDJ XZ เด้อ อ่า XDJ XZ ก็จะแยกเป็น สาม ส่วนคือกันเด้อ ทุกรุ่นจะแยกเป็น สาม ส่วนแบบนี้ที่เป็น controller มันจะแยกเป็น สาม ส่วนนี่ มันจะแยกแบบนี้เด้อ อันนี้จะคือเขาเจ้าจะฮ้อง ดี จี เอ็ม หรือ Mixer นั่นเองนะ อันนี้คือหัว ซี ดี เจ เด้อ นี่จะแยก หัวนี้กับหัวนี้มันจะคือกันเป๊ะเลยนะ ตั้งแต่ว่ามันอยู่คนละฟากเท่านั้นเองเด้อ อันนี้จะอยู่เบื้องซ้ายนี่จะอยู่เบื้องขวา แต่ว่ามันคือกันฟังก์ชันในการใช้งานคือกันเลยเด้อ นี่ ตัวนี้ก็คือกันกับเครื่องแล้วที่บอกนะ อันนี้คือปรับความไวของ บี พี เอ็ม นั่นเองนะ นี่ tempo นี่ อันนี้เป็น jog อันนี้เป็นตัวปรับ jog ว่าให้มันหมุนได้น้อยหรือได้หลายนะนี่ ให้มันลื่นเนี่ย อันนี้จะเป็นปุ่มปรับไมค์เด้อ ไมค์จะเสียบได้สองช่องนะนี่ นี่ อันนี้เป็น volume ไมค์อันนี้ปรับ low mid high นะ คือเบสกลางแหลม เสียงปรับเสียงไมค์เฮานะ นี่ อันนี้จะเป็น reverse เด้อ นี่ อันนี้ก็จะเป็น pad ปุ่ม hot cue อหย่างคือกันนะ อันนี้จะเป็น hot cue นี่กับ beat loop นี่ อ่า slip loop อันนี้ beat jump นะ beat jump ก็คือในเครื่องที่บอกนะ อันนี้ คิวแล้วก็ play pause คือกันนะปิดเปิด อันนี้เลือก track หรือเลือกเพลงเขานั่นเอง อันนี้เลื่อนเพลงแบบคล้ายๆหมุนตัวนี้เด้อนี่อันนี้มาเบื้องซ้าย อันนี้ อันนี้ไปเบื้องขวา อันนี้เลือกเพลงไปเบื้องขวา อันนี้เลือกเพลงมาเบื้องซ้ายนะ เลือกเพลงกลับหลังนั่นเอง นี่ อันนี้ก็เป็นญาติ อี คิว คือกัน อันนี้จะเป็นฟิลเตอร์เด้อ นี่เขา low pass filter high pass filter แล้วเราก็กดตัวนี้นะ เวลาจะใช้ตัวนี้เราต้องมากดเอฟเฟกตัวนี้เด้อ มันก็จะเขียนว่า sound color effect นะนี่เราก็เลือกกดได้เลย นี่เราจะใช้เสียงใดมันจะมีหกเสียงให้เลือกนะ เวลาเราจะบิดตัวนี้ ปกติเครื่องน้อยมันมันจะมีเสียงเดียวก็คือบิดได้เลย แต่ว่าเครื่องใหญ่มันจะมีสี่เสียงหกเสียงนะนี่ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวปรับเวลาเราต่อมันจะมีช่องต่อข้างหลังว่า คือเอาพ่วงเข้าตัวนี้สิ สมมุติเราต่อเป็นคอมเราก็ต้องปรับมาคอม ถ้าเราต่อเป็นสายแลนเราก็ต้องปรับเป็นแลนนะนี่ ต่อเป็นอ่าโทรศัพท์ก็คือปรับเป็นโทรศัพท์ตัวนี้ อันนี้คือเสียงคุมทั้งหมดในเครื่องเลย อันนี้คือ volume นะ นี่ อันนี้คือสามารถปรับอ่าปรับคล้ายๆว่าปรับมิกเซอร์ในตัวเครื่องปรับ sound ในตัวเครื่องได้เลยนะ XZ อันนี้คือมีแต่ใน XZ รุ่นเดียวเด้อที่ว่ามีนะรุ่นอื่นบ่มีเด้อ มันสามารถปรับนะปรับเสียงได้เลย อันนี้จะเป็นปุ่มอ่าอันนี้เป็น Record Box อันนี้จะเป็นลิงก์อันนี้จะเป็น ยู เอส บี นะนี่ ยู เอส บี คล้ายๆว่ามันจะมีช่องเสียบสองช่อง ถ้าเราลิ้นเราเสียบช่องหนึ่งเราก็กดหนึ่งถ้าเราเสียบช่องสองเราก็กดสองนั่นเองนะ นี่ อันนี้ช่อง ยู เอส บี ลิ้น ยู เอส บี เด้อ นี่ อันนี้จะเป็นหูฟัง ความดังความแฮงของหูฟังนะ หูฟังจะเสียบอยู่ด้านหลังเด้อ เสียบได้สองแบบมีหูน้อยแล้วก็หูใหญ่ อันนี้จะเป็นพวกเอฟเฟกต์ว่าเราจะเลือกลิ้นเอฟเฟกต์ตัวใด นี่เลือกลิ้นเอฟเฟกต์ตัวใดแล้วเราก็เลือกว่าให้มันเข้าช่องตัวใดนะ สมมติเราลิ้นอยู่ช่องหนึ่งเราอยากให้เข้าเฉพาะช่องหนึ่งเราก็ใส่หนึ่งเราลิ้นอยู่ช่องสองอยากให้มันเข้าช่องสองเราก็เข้ามาช่องสองสิ ถ้าเราอยากให้เข้าทั้งหมดเราก็มา master นะเราสามารถลิ้นกับไมค์ก็ได้นะนี่ เวลาเราเว้าไมค์แล้วเราปรับใส่เอฟเฟกต์แบบนี้ได้เลยนี่นี่ไมค์นะ นี่เราใส่ crossfader ก็ได้คือกันนะนี่ ນີ້ ແລ້ວອັນນີ້ຈະເປັນຕົວປັບເດີ ປັບ beat ນະ ປັບ beat ໃນການຫຼິ້ນເອຟເຟັກນະ. ນີ້ ອັນນີ້ຈະເປັນອ່າເອຟເຟັກ ເວລາເຮົາຫຼິ້ນຈະໃຫ້ມັນເຂົ້າ low mid high ເຮົາສາມາດເລືອກໄດ້ເລີຍນະ. ອັນນີ້ຈະມີສະເພາະໃນ X Z ອັນນີ້ຖືວ່າຄັກສຸດໆເລີຍ. ຕົວນີ້ຈະເປັນຕົວປິດຈອກເປີດຈອກນະ ວ່າສົມມຸດເຮົາຈັບຈອກມັນເພງມັນກໍຈະຢຸດ ຖ້າເຮົາເປີດນະ. ຖ້າເຮົາປິດຈັບຈອກມັນກໍຈະບໍ່ເປັນຫຍັງນະ ມັນຈະກາຍໄປເປັນຈອກໝູນ. ອັນນີ້ຈະເປັນປຸ່ມ sync B P M ເດີອັນນີ້. ອັນນີ້ຈະເປັນປຸ່ມປັບ tempo ວ່ານີ້ມັນຈະມີບວກຫົກບວກສິບບວກສິບຫົກນີ້ ມັນຈະເປັນຕົວປັບເດີ. ນີ້ ອັນນີ້ກໍຄື Pro E Q ແຕ່ລະເຄື່ອງມັນບໍ່ຕ່າງກັນຫຼາຍນະ ພຽງແຕ່ເຮົາຈື່ຊື່ມັນແລ້ວກໍໄຊມັນຈະບໍ່ຕ່າງກັນຫຼາຍເດີ. ອັນນີ້ຈະເປັນ C D J ສອງພັນນະ ເຮົາສາມາດພ່ວງໃສ່ກັນໄດ້ເດີ. ໂອເຄ.